ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ผมทนายถาวรประทุมทอง ช่องถาวร Lawyer นะครับ ก็จะมาพูดคุยกับท่านแบบสบายๆเช่นเคย วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการขอแก้ไข ข้อมูล เครดิตบูโรนะครับ ตามพระราชบัญญัติข้อมูลธุรกิจ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ มีข้อสำคัญ อีกประการหนึ่งคือการเปิดเผยข้อมูล เครดิตบูโรนะครับจะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลเครดิตก่อนอันนี้นะครับพวกเราก็ต้องทราบให้ดีว่าเขาจะเปิดเผยข้อมูลเราเราต้องแจ้งให้เราทราบก่อนหรือว่าได้รับความยินยอมก่อนนะครับ ทีนี้การเปิดเผยข้อมูล ให้บริษัทข้อมูลเครดิตแจ้งเป็นหนังสือ แก่เจ้าของข้อมูลภายในสามสิบวัน ตามพรบ ข้อมูลเครดิตบูโรปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า มาตรา ยี่สิบ วรรคสามนะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งให้เราทราบด้วย นะครับหลังจากที่เปิดเผยข้อมูลของของเรา ทีนี้เมื่อเราชำระหนี้ เสร็จสิ้นนะครับการที่จะ ลบข้อมูลเครดิตบูโรออกจาก ออกจากระบบ นั้นจะต้องถูกลบออกไปเมื่อใด นะครับ ทีนี้ข้อมูลจะถูกลบออกไปเมื่อครบสามปีหรือสามสิบหกเดือนนะครับหรือว่าแบ็คลิสต์ถึงจะถูกลบออกไป นอกจากนี้นะครับสิ่งที่ทุกคนต้องทราบเรื่องอายุความ บัตรเครดิต หรือว่าบัตร เอ ที เอ็ม หรือว่าการกู้เงิน เบิกเงินเกินบัญชีหรือว่าบัญชีเดินสะพัด นะครับ มีอายุความเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่พวกเราจะต้องทราบกันนะครับ สำหรับบัตร เอ ที เอ็ม นั้นเมื่อเรากดเงินธนาคารออกมาแล้วเมื่อถึงกำหนดชำระใช้เงินคืน แต่เราไม่ชำระอันนี้อายุความเริ่มนับตั้งแต่ที่วันเราผิดนัดไม่ชำระหนี้นะครับมีอายุความสองปี ทีนี้ส่วนการเบิกเงิน เกินบัญชีหรือว่าบัญชีเดินสะพัดนะครับซึ่งที่บริษัทห้างร้านเปิดบัญชีกันนะครับ บัญชีเดินสะพัดนี้ก็คือ เป็นบัญชีกระแสรายวันมีการสั่งจ่ายเงินตามเช็ค เหล่านี้เป็นต้นนะครับ อันนี้อายุความ สิบ ปีนะครับ เพราะมีสัญญา การ กู้หรือว่าการเบิกเงินเกินบัญชีอยู่นะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสิบสอง นะครับ ทีนี้มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกา ที่ สี่ห้าเจ็ดสามทับสองห้าหกหนึ่ง ประกาศกระทรวง ประกาศธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าผู้กู้เงินนะครับ ก่อนฟ้อง ผู้ประกอบธุรกิจจะต้องมีหนังสือบอกกล่าว หรือว่า ติเตือน ที่ผู้กู้ไม่ชำระหนี้หรือว่าผิดนัดชำระหนี้ ให้ผู้กู้ทราบล่วงหน้า ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ วัน ให้ผู้กู้ชำระ หนี้โดยชอบก่อน และเมื่อครบกำหนดผู้กู้หรือว่า จำเลย ไม่ชำระหนี้ โจทก์จึงจะฟ้องจำเลยได้ อันนี้ตามแนวคำพิพากษานะครับ ต้องมีหนังสือบอกกล่าวล่วงหน้าก่อน ให้ผู้กู้หรือว่าจำเลย ชำระหนี้ โดยชอบก่อน ยี่สิบ วัน นะครับ ทีนี้ นะครับ หลังจาก ในการกู้เงิน นะครับหรือว่าบัตรเครดิต หรือที่ทางธนาคารออกบัตรเสริมให้แก่ผู้ มีบัตรหลักนั้นในการชำระหนี้ เป็นอย่างไรจะแบ่งแยกหรือว่า ชำระ รวมกันหรือว่าเป็นลูกหนี้ร่วมนะครับ อันนี้ บัตรเสริมกับบัตรหลักถือว่า เป็นการ จะต้องรับผิดร่วมในฐานะลูกหนี้ร่วม นะครับ ถือว่าทุกคนเป็นผู้ก่อหนี้จากบัตรเครดิต โดยไม่อาจแบ่งแยกตามประมวลกฎหมายและแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้ ทีนี้ข้อมูลบัตรเครดิตบูโรของท่านจะยังไม่ได้รับ ปรับเปลี่ยนสถานะบัญชีและยอดหนี้ในทันทีหากว่าเราชำระหนี้เสร็จตาม มูลหนี้ที่เราเป็นหนี้อยู่ แต่ข้อมูล จะมีการเปลี่ยนแปลงและแสดงผล รายงาน เครดิตบูโรในเดือนถัดไปนะครับ สมมติว่าเราชำระหนี้เสร็จครบถ้วนในเดือนนี้ในเดือนถัดไปนะครับ บริษัทข้อมูลเครดิตบูโรก็จะ รายงานแสดงผล การชำระหนี้หรือว่าการปิดบัญชี นะครับ ที่เราผิดนัดมา เพราะอะไรนะครับ เพราะระบบข้อมูลของเครดิตบูโรเป็นการรายงานแบบรายเดือน คือข้อมูลความเคลื่อนไหว ของเดือนนี้นะครับ จะรายงานหรือแสดงผล ในเดือนหน้า อันนี้ สมมติว่าเราปิดบัญชีเสร็จนะครับ บริษัท ข้อมูลหรือว่าข้อมูลเครดิตบูโรของเราก็จะไม่ถูกลบทันที ทีนี้ในการถูกลบ ใช้ระยะเวลากี่ปี อันนี้ก็คือใช้ในระยะเวลาสามปี หลังจากที่เราติดแบล็คลิสต์หรือว่า ติด ข้อมูลเครดิตบูโร นะครับ ทีนี้การลบจะลบเป็นรายเดือน ถ้าหากไม่มีข้อมูล ใหม่เข้ามานะครับ ก็จะลบ เป็นรายเดือนสามปีก็คือสิบสอง สาม สามสิบหกก็คือ สามสิบหกเดือน นะครับ ไปจนกว่าจะครบ ข้อมูลของเราถึงจะถูกลบโดยสมบูรณ์ นะครับ ทีนี้หากท่านคิดว่าดีมีประโยชน์หรือว่าพอจะเป็นประโยชน์ หรือว่า นำไปใช้ กับชีวิตประจำวันที่จะ เกิดขึ้นหรือว่าที่ท่านประสบการณ์อยู่นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ด้วย จะขอบคุณยิ่ง